พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหมดทุกคนเนาะ มื้อนี้โตโต้มีซอยจุอ่าซอยจุที่ว่าอ่าขายอยู่ห้านเลย มื้อนี้สิสิมาเฮ็ดให้เบิ่งว่าอ่าโตโต้ขายซอยจุอยู่ห้านนี่ปริมาณประมาณส่ำใดเออแล้วมีหยังแน่เนาะราคานี่เท่าใดเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเลยเนาะว่าประมาณเท่าใดมีแจ่วมีแจ่วไทยแจ่วลาวเนาะมีผักกับมีหยังแนวนี้แหละแล้วก็ใส่อ่าใส่ส่วนใดแด่เนาะนี่มาเบิ่งมาเบิ่งเดี๋ยวนี่ โตใส่เป็นสามส่วนเนาะสามส่วนมีซีนซีนบางทีเอาใส่เป็นซีนก้อนหรือว่าซีนดีแท้เป็นซีนสันซีนสันนอกเนาะมียอนี่มียอมีตับจังซี่ตับเป้งๆเลยตับกับตับกับซีนนี่โตโต้ใส่ปริมาณที่ทอกันเลยเนาะตับกับซีนกับยอใส่ปริมาณที่ทอกันเลยบ่บ่มีตัวใดน้อยบ่มีตัวใดหลายเนาะนี่ตับเป้งๆสุดยอดนี่สดๆตับสดๆใหม่ๆทุกมื้อที่ว่าโตโต้มาขายซอยจุอยู่ห้านเนาะนี่เบิ่งแต่ตับนี่ความงามบ่ให้ว่าเบิ่งสีสันเดี๋ยวซอยให้เบิ่งเนาะเซตเป็นสองเมนูมื้อนี้สิกินโซกินแซ่บๆให้เบิ่งเลยอยากกินไหมอยากกินเดี๋ยวขออนุญาตซอยก่อนแป๊บนึงเนาะปึ๊บเดี๋ยวอันนี้อันนี้นี่นี่อันนี้สิปะไว้นี่ก่อนเนาะนั่นนี่ซอยแบบขายอู้เนี่ยนี่สุดยอดเลยนี่ติงมันปะสิงวะโอ้แม่นบ่โอ้บ่แม่นเออนี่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 ตับย่อนมันนี่นี่น้อยๆนี่ตับย่อนมันขออภัยเนาะแมงวันจักหน่อยเนาะมื้อนี้ก็อากาศค่อนข้างดีลมแฮงๆจักหน่อยจานหนึงโตโต้ขายก็อ่าเจ็ดสิบพันกีบเนาะเจ็ดสิบพันกีบกินนี่ถือว่าได้หลายคนเลยล่ะได้หลายคนเนาะนี่เปียงใหญ่ๆหืมจังได๋ล่ะบัดนี้แต่ละเทื่อมีแต่น้องๆแม่ครัวเขาเฮ็ดเนาะวันนี้โตโต้สิมาเฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็สิกินพร้อมตอนเฮาก็บ่เฮ็ดตอนบางเด้ตอนหนาๆจักหน้อยเฮ็ดแนวนี้แล้วก็ไปเลี้ยนใส่มีหมักมะละกินกับมะละมาหยังขมๆแซ่บๆเลยแหละอืมตับตอนนี้โตโต้คือสิกินผู้เดียวเบิดเลยล่ะบอกเลยมื้อนี้กินดิบอย่างเดียวบ่มีต้มมีแกงแล้วก็สิเฮ็ดอันนั้นพร้อมเฮ็ดก้อยอืมก้อยตับเสร็จก้อยตับพร้อมนี่นี่ซีนก็เป็นซีนก้อนเป็นเส้นงามๆนั่นเลยนี่บ่ปริมาณก็ถือว่าบ่น้อยเด้โตโต้เฮ็ดนี่หลายเด้แต่มื้อนี้สิซัดผู้เดียวเลยสิกินผู้เดียวให้เบิ่งว่าสิเบิดบ่หรือบ่เบิดเกี่ยมมาอย่างดีเนาะเบิ่งซีนน่ากินขนาดใดนี่สดเนาะสดสุดยอดเลยล่ะ โอเคนี่ซีนเขาก็ประมาณนี้เนาะ ยอก็สิเขาสิดึงเอาแต่ส่วนตัวแบบนี้มัน ดึงเอาแต่ตัวนี้มันเขาจะบ่เอาใหญ่มันเนาะนี่อ่อนๆเลยนี่ ใหม่ๆสดๆจากโรงงานฆ่าสัตว์เลยนะ นี่อันนี้น้อยอ่อนๆนี่แซ่บนี่ ตัดเขาก็จัดตับเขาก็จัดงามๆแบบนี้เลย ข้างนี้ก็ต่อด้วยซีน ซีนสดๆ แต่โตโต้อาจจะจัดบ่งามทอแม่ครัวเนาะ เพราะแม่ครัวเพิ่นชำนาญแล้ว แต่โตโต้แหละเป็นผู้บอกผู้สอนว่าเฮ็ดแบบใดนะ แต่ว่าเราบ่ได้จัดแล้วเนาะอันนี้ก็ วางเรียงสิเลย อืม โอเค นี่ อันนี้อีกอีกเมนูหนึ่งเด้อสิเฮ็ด ตัวเสร็จก้อย ก้อยตับหรือว่าลาบตับก็แล้วกันเนาะ อืม ก้อยตับลาบตับ ใส่จักจานหนึ่งยากไหม บ่ต้องใส่ซีนบ่ต้องใส่ยอบ่ต้องใส่อหย่างทั้งนั้น เดี๋ยวเลือกเอาแต่ ตัวมันบ่มีเอ็นเนาะ เพียลงไปแป้งนัวลงไป ข้าวคั่วลงไป มะเผ็ดลงไป เพิ่มความเค็มจากน้ำปลาแดก คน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  ลงท้ายด้วยหอมป้อมหอมบัวหมักเผ็ดหอมลาบ ขมอำลำ สุดยอด ก้อยตับ น่ากินบ่ ต้องขออภัยกับแมงวันเด้ออู้หลายแฮงพี่น้องเอ้ยอยู่ใส่มันก็มีเนาะนี่ซูมมาเบิ่งแจ่วเพี้ยของโตโต้ แจ่วเพี้ย แจ่วเพี้ยแบบลาวอันนี้นะ อันนี้แจ่วเพี้ยแบบไทย โอ้น่ากินคือกันทั้งสองอันบ่บ่แพ้กันเลยเนาะ แล้วแต่คนมักมักแบบใดมาห้านโตโต้ได้กินทั้งสองแบบเลยเนาะ อันนี้ ถาดนี่ราคาหนึ่งเจ็ดสิบพันกีบเนาะนี่ แบบนี้เลยมานี่ได้กินแบบนี้แน่นอนมีผักมีหมักมะระมีผักมีหมักเพชรหมักพายมีอย่างครบแบบนี้เลยเจ็ดสิบพันกีบมีแจวมีอย่างให้ครบสูตรแต่เข้าต่างหากเด้อ โอ้โหมาพร้อมแล้ว อันนี้ก็เรียบร้อยละ ก้อยเฮา มาเลยข้าวเศร้า กินกับข้าวเหนียวนี่ จุก่อนเลย จุบายเข้าเลยเนาะก้อยบายเข้าจุบายเข้า มันเป็นของเข้ากันไหม นี่ ต้วยต้วย สุดยอดแล้ว อืม มื้อนี้ตั้งใจแบบ กินดิบกินให้หมดเลย อืม อืมแจ่วไทยนี่ อืมกินสด เอาละ ก็พักอะไร เราต้องเอา ชิ้นตับเมี่ยง ไปเก็บเพราะแมงวันมันหลายมันที่ตอม ย่านแมงวันตอม ก็ตับ แซ่บเลยนี่ สุดยอดเลยนี่ หอมข้าวคั่ว เบานี่ไหม โอ้เฮีย อืม ผมอำลำ อืมหอม สามพันลืบ อันนี้ บางๆกรอบๆแบบของเรา บ่ได้ฟอกขาวสดๆออกจากโรงงานเมื่อเช้านี้ หืม เข้าหน่อยๆตับเน้นๆ มีผักกระม้วนเข้าไปเนาะ แม่นไผ่มักลอง มักลองของ มาพลอยไพลิน มีจุสดๆให้ให้ลอง ชิมแน่นอน ถ้าอยากออกคลิปโตโต้ก็บอกได้เลยจัดให้ แซ่บ กินกับข้าวอ่ะ คักดี ก้อยเนี่ย มันสำเร็จรูปเนาะ ครับ ปรุงอย่างเรียบร้อยแล้วนะ อืม หวานกับยากขึ้นกันได้เนาะ อืม ก็เอาในมันออก อืม อืมสะใจ โอ้ยนี่ไงพูดวะ พันตับ พันชิ้น อืม ภาพสามเลยเนี่ย เข้าบ้านอีก นะ จุ่มเข้าไป จุ่มเข้าไป โอ้ยย้อยเสะๆมาสามสองหนึ่งซัดเข้าไป อืม คำใหญ่ต้องยำยากนะ อากาศอยู่แล้วหนาวแล้วเด้อ เขาก็ติดมือเข้าไหม อืมหวานนี่ไหม ถึงลาบก้อยซอยจุ บ่มีแมงวันนี่บ่แม่น ถ้าบ่มีแมงวันนี่มันเข้าใส่ อันฟกมูน เฮ้ยให้มันบ่เสียบ่ให้มันมีกลิ่น อืม เบิดให้บ่เนาะ มันก็มาหลายคักใช่ป่ะ อืมกับข้าวเครื่องเดียวยังว่าเครื่องซ้ำนี่ อยากกินละล่างนี่กัน โอเคอยู่ มากินกับข้าวเด้อสิแซ่บข้าวเหนียวนี่นะ แซ่บสุดเลย ด้วย ด้วยเจียวไทยเข้าไป ขม ขมสุดๆ อืม แอบนึ่งสิหมดแล้วเนี่ย อืมเท่ามันติดมือคักขนาด เข้าไม้ปีนี้ หอม มาตับอีก เน้นตับเน้นตับ คุยกับเครื่องนั้น โอ้โห ชัดเข้าไป อืม ครับปากจริงว่าเน็บเน็บมันว่าเนี่ย เน็บเลยเน็บเลยนะ อืม นะเข้าติดมือไหม แซ่บคนละแบบเด้อ อืม สุดยอด อืมอืมอืมเฮีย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  อืม เผ็ดเลยผมมันเผ็ดเลย อืม ขออภัยไม่เสียงรบกวนนะ จอดเล็กจอดลาอยู่ ตัดไม่ตัดตอก เท่านี่ไหมอ่อนอ่อนโพดอ่อนเรืออืมอืมอืมตัวเข้าไปจักโลเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้โลแปดสิบพันแล้วจะบอกเดี๋ยวนี้ราคาขึ้นอืมปลาแหว <laughs> อืมอืมอืมเบิ้ลสองเจ้าเลยผสมผสานไทยลาวพี่น้องรักแพงกันจับงัวอย่างดีอืมก้อยรับก่อนครับตับไปแล้วตัวนี้เอาตัวนี้ต่อเนี่ยโอ้อืมอืมอืมย้อนมาให้อีกจะคำนะอืมยาวๆอืมแค่กับตับจ้ำแจวอีกจ้ำแจวนี่อีกให้มันถือเข้านิดนึงเข้ามันดูดน้ำแจวเข้าไปอู้ยครับอืมน่าถ่ายคลิปแล้วถ่ายคลิปกินซอยจุลง เฟซบุ๊ก ตัวเองแล้วเช็คอินพร้อมเดี๋ยวโตโต้มีส่วนลดให้อยากให้โตโต้ถ่ายคลิปให้ก็บอกมาได้บอกไอ้น้องอยู่ในห้างนี่แล้วโตโต้มาถ่ายให้กินแซ่บๆเบิ่งเนาะ นะชงให้คำนี้มา อิ่มแล้วไม่ไหว หลายแหง ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าแพ้มากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโต้เวียงจันทร์เด้อ ทาง เฟซบุ๊ก ก็อย่าลืม เข้ามาสวนมาหาพ่อเลี้ยงก็อย่าลืมทัก ซอยจุเนาะ ตามฉบับแบบโตโต้แล้วกินนอนเจ็ดสิบพันกีบแทบอิ่ม สดใหม่ครับประกันแน่นอนไปละเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย อืมเข้าจิบมือสบายดี